สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงความรักค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ของราศีกันย์ค่ะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้บนหน้าจอนะคะ ดวงนะคะในคลิปนี้นะ จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ กวางไม่อยากเอาให้คุณเอามาตัดสินใจเรื่องต่างๆ ว่าอย่างเช่นจะเลือกคนนี้ดีไหมหรือจะลงทุนแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าให้ดูคลิปโดยรวมเนี่ยให้ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเป็นแนวทางชีวิตค่ะนะ มันจะได้แบบว่าดูแล้วมันสบายใจ ดูแล้วมันเพลิดเพลิน เดี๋ยวแบบไม่อยากให้ดูแล้วแบบดูแล้วเครียด วิตกไปนู่นนี่นั่นนะคะ อ่ะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถ กดด้านล่างได้เลยค่ะ มันจะมี description box นะคะ บอกไว้เนอะว่า มีลิงก์แล้วก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเลยนะ พอกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะคะ อ่ะอย่างแรกเรามาดูในเรื่องของพลังงานก่อนค่ะนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พลังงานที่กวางเปิดกวางใช้ไพ่นะคะ Oracle นะคะ เป็นไพ่ของคนไทยนะสำรับใหม่ที่เพิ่งได้มา เอามาใช้ในเดือนนี้เลยค่ะนะ อ่ะมาดูกันนะคะ เขาบอกว่ามีทางออกค่ะ มีทางออกนะคะวันที่ 16 ด้วยนะ แต่วันนี้กวาง อัดวันที่ 2 ค่ะอ่ะแล้วก็นะพยายามมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เห็นน้องลิงค่ะนะน้องลิง นั่งอยู่แล้วก็รู้สึกกลัวนะคะ รู้สึกกลัวทำยังไง ก็พยายามที่จะหาทางออกโดยการปีนกำแพงออกไปนะคะนะแสดงว่าอาจจะเปรียบเหมือนน้องลิงนี่คืออะไร น้องลิงนี่คือตัวปัญหานั่นเองนะคะ ปัญหาหรืออะไรก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกหวาดกลัวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ การงานปัญหาที่คุณในเรื่องงานแล้วแก้ไขไม่ออกนะคะ ปัญหาในเรื่องเงินนะคะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีทางออกนะไม่รู้แหละมันจะมีอ่ะนะมันจะมีในเรื่องงานอ่ะมันเหมือนแบบ คืออาจจะเป็นดวงนะคะ เป็นช่วงเวลานะคะ ช่วงเวลาที่คุณจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ บางทีเนาะเหมือนเวลาที่เขาไปเติมน้ำมันตะเกียงกันอะที่วัดนะคะกวางก็แนะนำนะ อยากให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ก็แบบว่าอธิษฐานเนาะก็ประมาณว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ชีวิตเนี่ยมันมืดแปดด้าน มันไม่รู้จะไปทางไหนดี ก็ขอให้ แสงสว่างในเปลวเทียนเนี่ยค่ะนำทางชีวิตคุณไปให้ได้แบบตลอดลอดฝั่ง ให้หาทางออกเจอ ให้หาทางที่แบบสว่างไสวนะคะ แล้วก็อยากจะให้ชีวิตของพวกคุณนะคะราบรื่นเหมือนดั่งน้ำมันที่คุณเติมลงไปนะคะอ่ะประมาณนี้เลยนะ มันเหมือนอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เหมือนเราเติมน้ำมันตะเกียงแล้วอธิษฐานนะคะ คุณจะเจอทางออกค่ะนะ เดี๋ยวเราจะไปดูความสัมพันธ์ของคนโสดกันค่ะนะกวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ คนโสดมีไพ่9ไม้ค่ะ แล้วก็มีราชาถือเหรียญค่ะ Chariot นะคะ แล้วก็6เหรียญค่ะ ตามด้วย The Lover นะคะ ช่วงนี้อะค่ะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องงานเข้ามาให้คิดไม่ตกนะคะ หรือว่าปัญหาเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ สถานการณ์อื่นๆเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องแก้ไขอยู่คนเดียวนะคะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างวิตกและค่อนข้างเครียดนะ อาจจะแบบนั่งกุมขมับเลยค่ะ นอนก็นอนไม่หลับนะ อะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินทองเข้ามาก็ได้นะคะ เงินทองเนี่ยเห็นไหมมีไพ่6เหรียญขึ้นมานะคะ คุณอาจจะแบบไปให้ใครหยิบยืมนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะ ให้ใครหยิบยืมไปแล้ว แล้วก็อาจจะหมุนไม่ทันแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า ให้ใครไปแล้ว ปรากฏว่า ให้เขายืมแต่กลับกลายเป็นเงินทำบุญไปซะงั้น อารมณ์ประมาณนั้นนะคือมันแบบเอาคืนไม่ได้อีกแล้วนะคะ อะไรประมาณนี้ แล้วกวางยังคงมองเห็นด้วยนะคะ ว่าไพ่9ไม้นั่นหมายถึงบางทีคุณนะ ตัวคุณเองอ่ะคุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจมองใครนะคะ ยังไม่ได้แบบว่ารับใครเข้ามาอาจจะยังไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักมากนัก อาจจะไปแบบโฟกัสในเรื่องของปัญหาต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่กวางอยากให้คุณเปิดใจค่ะนะคะ เดือนนี้นะ ช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอใครที่มันถูกสเปคคุณก็ได้นะไพ่ Lover เข้ามาเนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่าคนที่คุณแบบ เฮ้ยคิดว่าใช่อ่ะ ต้องใช่แน่ๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกแบบ มันมีความแบบ อาจจะแบบหน้าตาผิวพรรณนะคะ รูปร่างอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะค่อนข้างถูกสเปค นิสัยทัศนคติอะไรแบบนี้เลยนะ แบบเป็นคนที่ใช่ แล้ว เนี่ย ไพ่6เหรียญยังคงบอกด้วยนะคะ ว่าบางทีอ่ะการที่คุณเจอคนที่ใช่คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณทำบุญมาร่วมกันนะไพ่6เหรียญคือการทำบุญด้วยนะไพ่6เหรียญคือการทำบุญมา คุณอาจจะทำบุญมาร่วมกันนะคะ จากชาติปางก่อนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เราได้มาเจอกันในตอนนี้นะคะ ดังนั้นมันก็ไม่ควรที่จะปล่อยโอกาสให้มันหลุดมือไปถูกต้องไหม <laughs> แล้วคนที่จะเข้ามานะ ใครเอ่ย มีสเปคสายฝอบ้างยกมือขึ้นนะคะ เนี่ยจะได้เจอนะ จะได้เจอ Chariot เนี่ย คือสายฝอแบบฝั่งยุโรปนะคะ ฝั่งยุโรป USA อะไรประมาณนี้นะ เขาจะมีความแตกต่างของเชื้อชาตินะคะ ยังไม่ถึงศาสนา ศาสนาก็มีส่วนด้วยนะคะ คือมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดคือเชื้อชาตินะคะ แล้วก็ มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะ ต่างอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วอาจจะต้องเดินทางมาเจอแบบนี้ก็ได้ หรือบางทีนะ คนโสดนะ คุณกำลังจะเดินทางมาทำธุระอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทำธุระอะไรเกี่ยวกับพวกแบบการเงินหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะสักอย่างหนึ่งแล้วดันแบบเอ๊ะไป in love นะ แบบกลายเป็น story เลยนะคะไป in love กับใครสักคนหนึ่งแบบระหว่างทางอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเขาแบบได้มาจับพลัดจับผลูมาช่วยคุณนะในเรื่องต่างๆก็ได้แล้วอีกอย่างนะกวางจะบอกว่าคนนี้นะ คนนี้ค่อนข้างที่จะเข้ามาแล้วเข้ามา support คุณนะคะอันนี้บอกเลยนะช่องกวางนะคะ ไพ่กวางไม่ได้แบบจำกัดเพศนะ อันเนี้ย King เนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายนะมาดูอาจจะเป็นผู้หญิงเข้ามาก็ได้แล้วก็มีลักษณะที่เป็นแบบว่าชาวต่างชาติแบบนี้ก็ได้นะคะส่วนถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเกิดว่าเข้ามาดูกวางคิดว่าผู้หญิงน่าจะเยอะกว่านะ ผู้หญิงเข้ามาดูนะคะก็จะเป็น มีผู้ชายที่เข้ามานะคะอาจจะมีอายุเยอะหน่อยนะคะอายุมากกว่าคุณสัก5ปีนะคะ5ปีแล้วก็เขาจะเข้ามา support นะคะในเรื่องต่างๆเลยนะคะไม่ใช่แค่ support ในเรื่องเงินนะอาจจะ support ในหลายๆหลายๆเรื่องเลยก็ได้นะคะเหมือนแบบเป็นคู่สมพงษ์ดวงสมพงษ์อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่า ดูไพ่คำแนะนำดีกว่าว่าเขาจะแนะนำว่าอะไรนะคะ คุณอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่มันต้องเครียดหรือแบบอุปสรรคอะไรในชีวิตหรือเปล่าช่วงนี้นะคะ ดูซิว่าจะจัดการยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะเห็นไหมเหมือนคนคนนี้เขาจะเข้ามาช่วยคุณแบบแก้ไขปัญหานะคะเห็นไหมว่าไพ่พลังงานนี้เป็นยังไงเอ่ยใครยังไม่ได้ดูนะคะย้อนกลับไปดูได้นะคะไพ่พลังงานเขาบอกว่ามีทางออกถูกไหม คนคนนี้เขาอาจจะมาช่วยคุณหาทางออกก็ได้นะคะ อาจจะเป็นปีวอกก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะหวังก็นะ มาดูต่อนะคะ คำแนะนำ นั่นไง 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 โอ้ขนลุกเลยอะ เนี่ยจะบอกว่านะคะ คนโสดนะราศีกันนะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่อยากให้เปิดใจมากๆเลยค่ะ อย่าแบบมีไบแอสอย่าอคติอย่าอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าคนที่เข้ามานะคะ คนที่เข้ามาเนี่ย นะจะมาแบบ มาดามหัวใจคุณนะคะจะมาดามหัวใจคุณจากคุณที่แบบเคยเจ็บปวดนะคุณปิดตัวเองเพราะความเจ็บปวดต่างๆนานานะแล้วก็ยังคงแบบรักไม่ลืมอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ต้องเปิดใจนะต้องรักษาแผลได้แล้วต้องลุกขึ้นมาได้แล้วนะคะแล้วก็คนคนนี้นะอาจจะมาเป็นคู่ชูชื่นกับคุณก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังนะคะค่อยๆเริ่มค่อยๆปรับกันไปแล้วมันก็เริ่มแบบจริงจังขึ้นมาแบบนั้นก็ได้ไพ่เดอะซันเนี่ยคือเขาแบบ The Sun เนี่ยคือเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยนะไพ่ The Sun นี่คือหมายถึงแบบการเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยนะคะ บางทีเผลอๆนะอาจจะมีเด็กน้อยมาด้วยนะ นะคะ คือมันเป็นกลายเป็น family นะกลายเป็น family ที่มีพ่อแม่ลูกนะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ตามด้วย3เหรียญค่ะ แล้วก็10ไม้ค่ะ แล้วก็ราชินีถือดาบนะคะ แล้วก็อัศวินถือไม้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่อนข้างน่าปวดหัวอยู่เหมือนกันนะ มันมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายที่เหมือนแบบสั่งสมมานานนะคะ สั่งสมมานานแล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไขอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เนี่ยก็จะบอกว่าถ้าเกิดคุณนะคะ นึกคำถามอยู่ในใจนะว่าเขาคนนี้จะกลับมาไหม จะได้แบบ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วแบบดับดับติดติดตอนนี้แบบเขาหายไปถามว่าเขาจะกลับมาไหมเดี๋ยวเขากลับมาค่ะ มีไพ่สามเหรียญขึ้นมานะ เดี๋ยวเขาจะกลับมา แต่ถามว่ากลับมาจะสะสางปัญหาอะไรที่มันมีอยู่ให้มันชัดเจนขึ้นไหมคิดว่ายังนะคะมันปัญหามันก็ยังคงอยู่ค่ะนะคะ แล้วตัวคุณนั้นต้องระวังด้วยค่ะ ตัวคุณหรือไม่ก็ตัวเขาอาจจะเป็นคนตอนนี้มันเป็นช่วงอารมณ์ที่แบบปะทะ <laughs> อารมณ์ปะทะมากๆเลยนะคะ อารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ หึงแรงรักแรงเกลียดแรงนะพอมันเป็นอารมณ์อย่างเงี้ย พอมันเจอหน้ากันด้วยความที่มันขุ่นเคืองกันด้วยวางกลัวว่ากลายเป็นแบบจะมีคำพูดบาดใจกันนะคะ มันก็กลายเป็นเพิ่มมาอีกหนึ่งปัญหา นะ มันเหมือนกับว่านะคะ ความสัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจนก็จริง แต่มันเหมือนกับอาจจะเป็นต่างคนต่างช้อปปิ้งด้วยหรือเปล่านะคะกวางคิดว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ จะเป็นช่วงที่แบบช้อปปิ้งอยู่ ยังคงเลือกอยู่นะคะ ยังเลือกเฟ้นหาใครอยู่นะ ยังไม่ได้แบบอยากจะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจแต่จะมีอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ตัวคุณหรือก็ไม่ตัวเขานี่แหละนะคะ พยายามที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ เพราะคุณเป็นคนจริงจัง นะ กวางขอเล่าสถานการณ์เดียวดีกว่า เดี๋ยวถ้าสลับไปสลับมาเดี๋ยวกวางจะงงนะคะ แล้วคุณเอาไปสลับกันเองเนาะ มันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ตัวคุณนั้นนะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆ คือรักก็รักอะ่ะ อยากได้ก็คืออยากได้ อยากความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนก็คืออยากให้มันชัดเจน อยากทำอะไรที่มันแบบ ให้มันเป็นรูปธรรมอะเนาะ ให้มันเป็นรูปธรรมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันลอยไปลอยมานะคะ ตัวเขานั้นอาจจะลอยไปลอยมา ตัวเขานั้นยังแบบยังคงคุยอะ กวางไม่ได้บอกนะว่าเขาจะมีใครคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาอะอาจจะยังคงดูอยู่นะคะ คงยังดูอยู่และก็แบบไม่ได้เลือกใคร แล้วก็ยังไม่ได้เลือกเรานะ เขาเป็นคนค่อนข้าง charming นิดนึง เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์แล้วก็แบบทำงานเก่งหรืออะไรแบบนี้ค่ะนะ เป็นคนบ้างานด้วยเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันพอมันมีอันนี้เข้ามา คนบ้างานคนอะไรอย่างเงี้ยทำงานเก่งคนฉลาดอะ ใครๆก็เข้าหาถูกไหม ใครๆก็เข้าหา ใครๆเขาก็อยากจะแบบเข้ามาคุยด้วยนะ ถามว่าเนี่ยพลังงานตอนนี้นะคะ มันเขียนว่าแบบมีทางออกใช่ไหมกวางคิดว่าเนี่ยการที่คุณจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่า จะได้เจอได้ปะกันได้คุยกันได้พูดกันเนี่ยนะ มันจะมี solution ละมันจะมีทางออกนะคะนะ ว่าจะเอายังไงดีนะคะ ดังนั้นคุณน่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณไม่โอเคกับความสัมพันธ์เนี้ย คุณมีสิทธิ์ที่จะ ตัดจบไปได้เลยนะ จริงๆแล้วอะ มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอ่อนแอก็ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจมอยู่กับปัญหา อะไรหลายๆอย่างเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันไม่เป็นใจ แต่จริงๆแล้วคุณอะเป็นคนที่แบบข้างในเป็นคนที่สตรองมากๆแล้วอะ ก็อย่างที่กวางบอกไปตอนแรกเนอะรักแรงเกลียดแรงดังนั้นเวลาถ้าคุณจะตัดใครก็คือตัดได้อยู่แล้ว แต่พอด้วยความที่เป็นอาจจะเป็นพวกเอาชนะแล้วปัญหามันยังคงอยู่ พอปัญหามันอยู่มันไม่ได้แก้ คุณก็เลยพยายามที่จะเอาชนะมันคือพยายามที่จะแก้มันหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะมีทางออกของคุณเองอ่ะ คุณจะเริ่มรู้ตัวคุณเองอะค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่คุ้มค่านักกับการที่ฉันจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำดีกว่า ว่าไพ่คำแนะนำเขาจะพูดเหมือนกวางไหมที่แบบเมื่อกี้นะ เห็นไหม ไพ่ The Star ขึ้น ถ้าไพ่ The Star ขึ้นเนี่ย คือชี้ชัดได้เลยนะคะว่าคือการ healing ตัวเองนั่นเอง เป็นไพ่ของคนโสด นะ ชัดเจนได้แล้วไพ่อารมณ์ไพ่บอกว่าชัดเจนได้แล้วเธอชัดเจนกับตัวเธอเองได้แล้ว อย่าให้ใครมาทำร้ายตัวเอง อย่าให้ใครมาทำร้ายเธอนะ เนี่ยมันอารมณ์ประมาณนี้ไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่ healing นะคะไพ่ healing ก็จะประมาณว่า เราควรจะต้องแบบ move on ได้แล้วเราก็รักษาจิตใจตัวเองที่ตัวเองจะพยายามเอาชนะ พยายามจะแก้ปัญหาทั้งที่แบบว่า เรารู้อยู่แล้วถ้าเราตัดออกมาเราเดินออกมาเฉยๆเลย มันอาจจะเดินได้ ถ้าเราไม่เอาแบบอารมณ์ไปสู้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วไพ่ Temperance น่ะยังคงบอกด้วยนะ ว่า ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณยังคงรักษามันต่อไป ถ้ายังพยายามที่ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อเนาะมันก็จะเป็นอารมณ์แบบดับดับติดติดอะค่ะ มามาไปไปแล้วก็ต้องใช้ความอดทนมากๆ temper อดทนมากๆ แล้วต้องมีความแบบนะ เดี๋ยวก็ต้องมีความฉุนเฉียวกันอีก ไพ่ราชินีถือเหรียญคือความจริงจังอะค่ะนะ ว่าเราบางทีเราต้องหนักแน่นกับตัวเองอะค่ะนะคะ อันนี้คือคำแนะนำของไพ่เนาะอ่ะจบแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกวางเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะที่คนมีคู่ค่ะ มาดูคนมีคู่กันนะคะ มีไพ่6ดาบค่ะ แล้วก็ตามด้วย4เหรียญค่ะ แล้วก็4ถ้วยนะคะ4เหรียญ4ถ้วย แล้วก็ เด็กถือดาบนะคะ แล้วตามด้วย High Priestess ค่ะ มันเหมือนว่า ความรักครั้งนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างขี้หึงด้วยนะคะ แต่ก็ทำไปทำมาอาจจะไปรู้ก็อะไรมาก็ได้ เพราะว่าไพ่เนี่ย High Priestess เนี่ยมันขึ้นมานะคะ นั่นหมายถึงว่าความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมี ใครอีกคนนะคะ มีใครอีกคนเข้ามาก็ได้ค่ะนะ แบบนี้ก็ได้ พอมีใครอีกคนเข้ามาเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าพอจับได้แล้วอ่ะ อาจจะแบบมีนิสัยเคยมีเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์อย่างนั้น แล้วทำให้ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าแบบขี้หึงนะคะ ขี้หึงมากๆ แล้วพยายามแบบเก็บตัว ไม่อยากให้เขาออกไปไหน อยากให้เขาอยู่แต่บ้านนะคะ ค่อนข้างเซฟเขาทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกระแวง นะ มีเพจเนี่ยเห็นไหมระแวงมากๆ แล้วก็พยายามส่อง พยายามหาคำตอบ พยายามแบบว่าคนนั้นเป็นใครนะ หรือว่าเขาจะกลับมาติดต่อกันอีกไหม หรืออะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะไพ่อยากให้ move on นะคะ นะไพ่อยากให้ move on มันเหมือนกับอันนี้เลยนะคะ มันเหมือนกับไพ่พลังงานเลยที่เขียนว่ามีทางออกนะคะ ก็คือการ move on นะคะ บางทีนะ บางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรอกนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะสงสัยไปอย่างนั้นก็ได้ และอาจจะไม่มีใครก็ได้นะคะ เราต้องแบบบางทีต้องเชื่อมั่นในคู่ของตัวเองนะคะ ไหนๆก็คือเป็นแฟนกันแล้วก็รักกันแล้วนะคะ บางคนเป็นคู่สามีภรรยามีครอบครัวแล้วนะคะ มันก็จะต้องเชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะ มันมีไพ่6ดาบเนี่ย6ดาบไม่ได้หมายถึงแค่ move on อย่างเดียวนะคะ มันยังคงพูดถึง move on ในเรื่องของปัญหาด้วยนะคะ เราพยายามทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังแล้วก็เดินหน้าต่อไป และอีกอย่างนะคะ ไพ่อันเนี้ยเนาะ มันเหมือนว่า ให้พาไปด้วยกันอะ ถ้าคุณมีคู่คุณควรพาคู่คุณไปด้วย ให้ผ่านอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอุปสรรคเข้ามาระหว่างทางนะคะ อยากให้พาคู่ของตัวเองผ่านอุปสรรคเนี้ยไปด้วย นั่งเรือไปด้วยกันนะคะ นั่งเรือไปให้แบบตลอดรอดฝั่ง ตรงเนี้ยมันอาจจะมีน้ำเชี่ยวนิดนึง ตอนนี้คือปัญหามันอาจจะรุมเร้ามากๆเลย แต่ว่าถ้าเราอดทนพากันไปเนี่ย คิดว่าไปถึงฝั่งแน่นอนเลยนะคะ แล้วขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะคะ บางทีตัวคุณนั้นอาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะเก็บตัวหรืออะไรแบบนี้ แล้วพอเจอในเรื่องแบบนี้ เข้ามา มันทำให้เกิดความรู้สึกแบบระแวงไปหมดเลยอะระแวงซ้ายระแวงขวาระแวงงู้นอย่างนี้นะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะ มันพลังงานมันบอกอยู่แล้วค่ะ ว่าเดี๋ยวคุณจะหาทางออกของคุณได้ แต่ว่าทางออกของไพ่เนี่ยที่ในสถานการณ์ที่มันเปิดขึ้นมาเนี่ย ก็อยากจะให้คุณแบบ move on จากปัญหาต่างๆนะคะ แบบพยายามที่จะไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็ดำเนินชีวิตไปให้แบบประคับประคองไปให้ดีที่สุดเนอะ เหมือนเรารักคนนี้แล้ว เราอยากจะแบบ ให้เขาไปอยู่ด้วยกันที่แบบตลอดรอดฝั่งแต่งงานกันมีลูกมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเราก็ต้องแบบ เรื่องเล็กน้อย มันก็อาจจะไม่ได้เล็กน้อยเนอะ มัน เรื่องเนี้ยที่มันมีปัญหาเข้ามาในชีวิตบางเรื่องเราอาจจะต้องตัดไป แล้วก็เชื่อใจกันให้มากขึ้น อย่าระแวงนะคะ ให้ระวังไว้อะแต่ไม่ต้องระแวง เดี๋ยวมาดูคำแนะนำนะคะ คำแนะนำไพ่ The World เห็นไหมไพ่ The World คือ คุณกับเขายังไงก็คือคู่กัน คือมันคู่กัน นะ ด้วยความที่มันเป็นคู่กันไพ่ The World คือ ยังไงก็เป็นคู่กัน ยังไงก็เป็นครอบครัวกัน ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ ไพ่หกเหรียญเนี่ยบางทีเนี่ยหมายถึงว่าตัวคุณนั้นน่ะทำไมกวางถึงพูดว่าเป็นครอบครัวต้องอยู่ด้วยกัน เพราะว่าไพ่หกเหรียญยังคงมาแสดงถึงว่าบางทีคุณอาจจะทำบุญมาร่วมกันถึงได้มาเจอ กันทุกวันนี้ บางครั้งเราก็ต้องคิดว่ากว่าจะได้มาเจอกันนะมันก็ยากเย็นมากเลย ความรักครั้งแรกในวันแรกๆเป็นยังไงเราก็ต้องย้อนเข้าไปถึง มองให้ลึกเข้าไปนะคะ แต่ว่าเราบางทีอะเราต้องเข้าใจนะ เข้าใจตัวตนของคู่เรา เราเป็นคนเก็บตัว แต่ว่า คู่ของเรามันสลับกันได้นะ แต่คู่ของเราเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์นู่นนี่นะ ไม่ชอบอยู่กับที่ ชอบแบบอยู่กับเพื่อน ชอบอยู่กับฝูงนะคะ แล้วก็ชอบแบบชอบสังคม ไม่ชอบอยู่บ้าน แต่มันต่างกับคุณไง คุณแบบชอบอยู่กับที่ ชอบอยู่บ้าน ชอบเก็บตัว ไม่ชอบเข้าสังคม ดังนั้นบางทีเราควรจะต้องยอมรับกันและกัน แล้วก็พูดให้เขาเข้าใจว่าเขาก็ต้องยอมรับเราเหมือนกันที่เราเป็นแบบนี้ อาจจะเจอกันแบบคนละครึ่งทางนะคะ ดังนั้นกวางเป็นกำลังใจให้ค่ะว่าทุกปัญหา ล้วนแล้วแต่มีทางออกนะคะ ขอให้ทุกคนได้เจอแบบทางออกเร็วๆนะคะ สำหรับใครที่อยากดูดวงฟรีนะคะ สามารถไปติดตามกวางได้ที่ TikTok นะคะ นะ ชื่อช่องว่ากวาง The Reader นะคะวันนี้กวางไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ